อย่างนี้ต้องเป็นหน้าที่ผู้ช่วยที แล้วยังไงต่อน้อง
ตีกันเลยตีให้มันเป็นฟอง
ตี ตีใช่ไหม
เสร็จ
โอเคแล้วทำยังไงต่ออธิบายต่อเลยพี่จะได้ทำ แล้วก็มีเหยือก
ตี
นี่ไข่ตีได้ที่เหรอพี่จะตีเรื่อยๆจนกว่าเราจะบอกต่อแหละ
พอแล้ว
โอเค
แล้วน้ำปลาเทของปลาเอง
ทิพรส
ที่เราจะ
ทิพรสบ้านพี่ใช้แต่จริงมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่มันเป็นขวดสวยใสๆสวยๆ อันนี้คือเราจะทำไข่เจียวกันเหรอ
ใช่แล้ว
<laughs> โอ้อร่อยเลยนะเนี่ยเอาไปโอ้โหโอเคอันนี้ไม่อร่อยแล้ว
ใส่เท่าไหร่ลูกใส่เท่าไหร่
ใส่ช้อนหนึ่ง
หนึ่งช้อน
ใส่ช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะโอ้ขนาดนี้ไม่อร่อยโอ้โหผงชูรสอีก
โอเค
โอ้มื้อนี้แบบ
อืม
โรคไตถามหาเลย ว่าแต่นี่ทำไข่เจียวจริงๆใช่ไหมเนี่ย น่าไม่เก็บไว้ตอบทีหลังก็ได้
ในสีนี้ แล้วก็ใส่M100
แล้วก็ M100 หนึ่งช้อนโอ้โหไข่เจียวใส่เอ้ามีกินด้วย
อืม เครื่องดื่มเอ้า กินอีกต่างหาก อืม
พี่ว่ามันเกินหนึ่งช้อนมาเยอะเลยนะมาเลย แต่นี้ต้องเป็นงานผู้ช่วยโอเค
อืม
ละลายหมดเลย
โอ้ยน่ากินมาก
โอเคใส่นั่นพี่ไม่กินละ
เธอ
แล้วก็เอาแล้วก็วัดความสูงนะ อ๋อวัดปริมาณกี่ถ้วยกี่ถ้วยว่าไป อันนี้ในถังนี้คืออะไรเนี่ยน้อง
นั่นคือ เจสซี่
จุลินทรีย์ จุลินทรีย์
นั่นคือน้ำเชื้อ
ก็คือจะเอาน้ำเชื้อใส่ในไข่เจียวที่เราจะเอามากินเนี่ยนะ
เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่
แล้วก็ใส่น้ำเปล่า
อืม
ก็แล้วใส่ เสร็จแล้ว
น้ำเปล่าใส่ในนั้นสิ
ใส่น้ำเชื้อก่อน
อืม
ใส่น้ำเปล่าในนั้นเหรอ อ๋อแล้วก็ใส่จุลินทรีย์ไป หกอุตส่าห์ตวงมาอย่างดีถ้าหกไปแย่เลย
อืมสีเข้มขึ้นเลยนะ
เอามาเจือจาง
อืม
คือจุลินทรีย์นี่มันเป็นสิ่งมีชีวิตเหรอ
แต่มันไม่ใช่ มันคือหนอน
อ๋อ หนอน อ๋อแล้วก็ใส่ไข่ไป ใส่ไข่ทำไมอ่ะ ค่อยๆ จริงๆบอกให้ผู้ช่วยทำก็ได้นะเพราะว่าทางนี้เป็นคนศาสตราจารย์ส่วนพี่เป็นผู้ช่วยอุตส่าห์นั่งท่านี้เตรียมช่วยเต็มที่เลย
อืม อืม
แล้วก็เขยา
อืม อืมหืม
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ท่าทาง เหมือนบาร์เทนเดอร์
โอ
เสร็จ้แล้ว นี่คือ
เอาให้พี่ทำขวดนึงสิ
อ้าวต่อไปต่อไป
ไหนพี่ขอลองทำหน่อย
ก็เรียกใส่ทุกคำ
ต่อไปจะเป็นลูกศิษย์
ขอตวงเลย
จอมใจเป็นคนทำครับ
ขอตวงค่ะ
อ่า รอก่อนอ๋อ
ตัวให้
ประมาณ นี่250 มิล
แล้วก็ใส่
อืม
อันแรกได้ใส่น้ำเชื่อมไปก่อน
แล้วก็ใส่น้ำเชื่อม
อืม
เรียบร้อย แค่นี้ใช่ไหม
อืม
ใช่
หรือว่าต้องเป็นฟองมากกว่านี้
อืม
ทีนี้เราก็ตากเอาไว้แล้วก็ตอนเช้าตื่นมาตอนไหนก็เขย่าแล้วก็เปิดฝาด้วยทิ้งไว้น้ำมือถึง20
อืม อืม
ทำไมต้องตากแดดอ่ะ
อืม
แล้วเพราะว่ามันคืออาหารของจุลินทรีย์
อ๋อคือจุลินทรีย์กินแดดเป็นอาหารเหมือนต้นไม้
อืม
กินกินกินนี้กิน
นะ อ๋อกิน M100 คือต้องซดเกม M100 กลางแดด
อืม
คือพี่กำลังนึกภาพแบบจุลินทรีย์เดินมาเดินอยู่ในขวดแล้วก็ แดดร้อนจัง
อืม
ประมาณนี้เลย อ๋อ
มันเข้าไปวางเลย
ตรงนี้
ตลอด24 ชั่วโมง
อืมวางตรงที่เบแดด
นอนสิ นอนนอนถ้าหมามาเหยียบก็จบนะ
ไม่เป็นไรหมาไม่แรงพอเท่าเท้าพี่หรอก
อืม อืม นี่ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม
อ๋อเสร็จแล้วนี่คือ
อันนี้มันทำได้อีกทำประมาณหนึ่งถ้าเกิดมันมีน้ำเชื้อมัน14
วันน่ะ
วันหรือบางทีก็10
อืม
วันก็ได้ละ
อ๋อ
อ๋อ
พี่เมลพี่
อ้าวงั้นมันยังมีอยู่ในอีกไข่ยังเหลือใช่ไหมเอาไปเอาขวดไปเลย
ใช่
นี่แต่เขา
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำจุลินทรีย์นะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะกรุณาไม่ใส่ในขวดนะ ขวด นี่คือขวด
ไม่เป็นไรมันเลอะดีนิดหน่อย
แล้วเราก็ต้องใส่ น้ำเชื้อ
น้ำเชื้อจุลินทรีย์
ใช้สีแดงแป๊บ
อ๋อ ใส่ลงในขวดแบบนี้
เลย
ขวด 1.5 มิลเอ้ยขวด 1.5 ลิตร ใส่จุลินทรีย์ประมาณ250 มิลลิลิตร
ไข่เน่าไข่ที่ทำมาจาก
ไข่ที่ผสม ไข่2 ฟองที่ผสม น้ำปลา M150 1 ช้อนอย่างละช้อน
ใช่แล้ว
ทำไมต้องใส่ของแบบนี้ไปเนี่ย
มันเป็นอาหารของมัน
อ๋อคือจุลินทรีย์จะกิน
อืม
M150
ใช่แล้ว
แล้วถ้าเกิดเป็นแบบลิโพอะไรนี้ได้ไหมอะ
ที่โพนะ
ลิโพกระทิงแดงอะไรพวกเนี้ย ไม่ได้เลยเหรอ
โอเคขอบคุณนะคะ
โอเค งั้นขอศาสตราจารย์แล้ว ศาสตราจารย์ทำจุลินทรีย์ นี้ก็ใส่ไปเหมือนกัน ประมาณนี้ใช่ไหมครับท่านศาสตราจารย์
ใช่แล้วค่ะ
จุลินทรีย์ใส่ผสมเข้าไป กลิ่นตีขึ้นหน้าเลย แล้วจากนั้นก็ใส่
สองชั้นโต๊ะสองชั้นโต๊ะ
ไข่ตีผสมระหว่าง M150 1 ช้อนโต๊ะ กับน้ำปลาอีก1 ช้อนโต๊ะ
ใช่แล้ว
ก็ได้ไข่เจียวที่ ไม่อร่อยเลย แต่ว่าใช่ใส่อายิโนโมโตะ1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันด้วย อันนี้ก็ใส่ประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะครับแต่ว่าผมตวงไม่ดีก็เลยใส่ไป3เลยครับเพราะผมตวงไม่ดี ที่นี่คิวผู้ช่วยแล้วครับที่ต้องทำศาสตราจารย์ท่านจะต้องเป็นคนอธิบายนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ หกหมดเลย
นี่เป็นการ ลงมือปฏิบัติจริงจาก ศาสตราจารย์จอมใจตัวน้อย กับลูกศิษย์ตัวยักษ์ครับ ท่านคือในร้อยสามพราน
บูบี้ บูบี้บูบี้
เมลนะครับอีเมล นะครับ
ยามนุบูบี้
บูบี้
<laughs> แล้วเราก็จะจบกันด้วยคลิป
อาจารย์บูบี้
หนุกหนานยามค่ำวันนี้ สวัสดีครับ
โอ้ลืม
มีการเขย่าด้วยเช็คเช็คเช็คอย่าดื่มนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
กระเด็นใส่หน้าผม
ตัวใช่ไหม
ใช่
เอาไปกันกี่โมง
เอาพี่จอมบอกว่าอย่าลืมเอาไปทำอะไรนะลูก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะในช่องนี้นะคะ
ขอบคุณจ้า แหมนี่คือ ศาสตราจารย์จอมใจในอนาคตครับ
ศาสตราจารย์จอมใจและลูกศิษย์ตัวยักษ์
และลูกศิษย์ตัวยักษ์ครับแหมลืมไม่
ลืมไม่ได้
บูบี้
ได้เลย
บูบี้
บูบี้
ลืมเขาไม่ได้เลย
<laughs> ขอบคุณและสวัสดีครับทุกท่าน